รู้รอบรั้วบัญชีกลาง
สวัสดีค่ะ รู้รอบรั้วบัญชีกลาง ในสัปดาห์นี้ค่ะ เรามีสาระดีๆเกี่ยวกับระบบจัดซื้อจัดจ้างด้วยอิเล็กทรอนิกส์ เจาะลึกในประเด็นเกี่ยวกับการบันทึกข้อมูลสินค้าในระบบข้อมูลสินค้าหรือที่เรียกว่า e-Catalog ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้รอบรั้ว บัญชีกลางครับท่านผู้ชมครับเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ ทางรายการนำเสนอเกี่ยวกับระบบ IT ของกรมบัญชีกลาง ซึ่งจะพบว่ามีระบบค่อนข้างหลากหลาย เพื่อ ให้บริการแก่ผู้รับบริการของกรมบัญชีกลางครับและคลิปนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของระบบ IT ของกรมบัญชีกลางครับซึ่งจะเป็นระบบเกี่ยวกับ การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับซึ่งวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจาก ท่านผอ.กองระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐและราคากลางครับผอ.ธนโชครุ่งทิปานนท์ครับ สวัสดีครับผอ.ครับขอบคุณที่ให้เกียรติกับทางรายการมาร่วมพูดคุยกันครับ
สวัสดีครับ ครับยินดี
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ช่วงต้นรายการนะครับที่ผมเกริ่นนำไปว่าระบบสารสนเทศของกรมบัญชีกลางมีระบบค่อนข้างหลากหลายมากแล้วครั้งที่แล้วเราพูดคุยกันมันหลายๆระบบแล้วครับและระบบหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กับระบบอื่นเลยก็คือระบบ e-GP หรือว่าระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในระบบ e-GP กัน เรามาพูดถึงความเป็นมาความสำคัญของระบบ e-GP
ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นระบบนี้ก่อนหน้านี้เป็นยังไงครับผอ.ครับ
ครับจริงๆเข้าใจว่าถ้าหลายคน คุ้นเคยเนี่ยจริงๆแล้วภารกิจเรื่องจัดซื้อจ้างเนี่ยเดิมเนี่ยเคยอยู่ที่สำนักนายกนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้มีการตัดโอนภารกิจในเมื่อปี 48 นะครับมาที่กรมบัญชีกลางนะครับซึ่งในคราวนั้นจริงๆแล้วกรมบัญชีกลางก็มี แนวคิดในการพัฒนามากมายส่วนหนึ่งที่เราพยายามนำมามุ่งเน้นในการพัฒนาตัวจัดซื้อจ้างคือการนำเทคโนโลยีมาใช้นะครับหรือการพัฒนาระบบเนี่ยเพื่อมารองรับในการจัดซื้อจ้างนะครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นของการพัฒนาระบบจริงๆก็คงเกิดเมื่อปี 53 นะครับในคราวนั้นเนี่ยเราจะพัฒนาระบบ e-GP ขึ้นมาเพื่อให้หน่วยงานเมื่อมีการประกาศจัดซื้อจ้างครับก็ให้นำประกาศเหล่านี้ครับมา ไว้ที่ระบบ e-GP นะครับเพื่อจริงๆแล้วก็ว่าวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้เกิดการเปิดเผยนะครับซึ่งหมายความว่าตัวภาคเอกชนหรือผู้ประกอบการเองนะครับเมื่อมีโครงการจัดซื้อจัดจ้างพวกนี้ครับสมัยเดิมต้องไปดูที่ตามสำนักงานต่างๆเดี๋ยวนี้ก็คือย้ายกลับมาดูที่เว็บไซต์นะครับคือ www.gprocurement.go.th ก็เกิดเป็นศูนย์ข้อมูลจัดจ้างมากขึ้นนะฮะก็คือเขานั่นหมายความว่าผู้ที่เกี่ยวข้องก็ไม่จำเป็นต้องไป
ครับ
ไล่หาข้อมูลนะครับก็
แบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นศูนย์กลางข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเลยได้ไหมครับ
ได้ครับก็จริงๆเจตนาวัตถุประสงค์เป็นอย่างนั้นแหละครับเราก็อยากให้เกิดภาพ
ครับ
ในองค์รวมว่าใครที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก็สามารถเข้าที่จุดเดียวหรือเข้าที่เว็บไซต์เดียวแล้วก็ได้ข้อมูลทั้งหมดเลยของการ
เมื่อสักครู่ผอ.ได้เกริ่นนำไปแล้วว่าเริ่มที่กรมบัญชีกลางเนี่ยมีภารกิจเรื่องการจัดซื้อจ้างมาปี 48 ปี
ครับ ครับ
53 เริ่มมีการพัฒนาระบบ e-GP ขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วจาก 53 มาจนถึงปัจจุบันนี้เรามีความก้าวหน้าอย่างไรบ้างครับที่พัฒนาระบบนี้ในการใช้งานครับ
จริงๆต้องยอมรับว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยในช่วงปี 53 นะครับตอนนั้นก็เป็นการนำระบบเข้ามาใช้เป็นครั้งแรกก็ถือว่าโกลาหลระดับหนึ่งนะเพราะว่า
ครับ
ตัวผู้ประกอบการเองตัวตอนนี้อาจจะไม่ได้คุ้นเคยการใช้เว็บไซต์ที่ดูข้อมูล
คือระบบนี้มันเกี่ยวข้องกับสองส่วนด้วยกันคือส่วนแรกคือเป็นส่วนราชการ
ครับ
และผู้ประกอบการ
ครับ
ครับ
ก็จริงถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นก็คือผู้ประกอบการเองอาจจะปรับตัวไม่เยอะเพราะอาจจะดูในเว็บไซต์แต่คนที่ต้องปรับตัวเยอะคือฝั่งหน่วยงานนะครับ
ครับ
ลำดับถัดมาหลังจากที่เราพัฒนาเมื่อปี 53 นะครับเราก็ขยายนะฮะเข้าใจว่าเราคงไม่ได้หยุดแค่หยุดส่วนของประกาศเราก็ครอบคลุมอย่างเช่นขั้นตอนหลายๆคนเริ่มมองหาเรื่องวิธีเรื่องของการทำสัญญาเรื่องการบริหารสัญญานะครับรายละเอียดของวิธีอื่นๆอย่างเช่นสมัยก่อนจะวิธีตกลงราคานะครับวิธี พิเศษวิธีกรณีพิเศษเหล่านี้ครับก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้วิธีเหล่านี้นะครับเข้ามาอยู่ในระบบมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นก็จะเป็นเมื่อปี 55 ก็จะครอบคลุมทุกวิธีการจ้างครอบคลุมทุกขั้นตอนการซื้อจ้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็มองว่าเอ๊ะหลายคนเริ่มมองว่าเอ๊ะกระดาษเนี่ยที่ทำในการซื้อจ้างเนี่ยเริ่มเยอะนะฮะแล้วก็กลายว่าเป็นปัญหาอุปสรรคนะครับในการทำงานเราก็เลยเริ่มคิดเรื่องปฏิรูปเรื่องการซื้อจ้างขึ้นมาก็จะมีการพัฒนาตัววิธีการจ้างที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์อย่างแท้จริง หรือหลายคนมักจะรู้จักชื่อเล่นนะว่าเป็น e-bidding e-market
e-bidding อ๋อครับอันนี้คุ้นเคยฮะท่านผู้ชมท่านคุ้นเคยกันอยู่ชื่อนี้ครับ
นะครับอัน นะครับก็จะเป็นวิธีที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์อย่างแท้จริงนะครับก็คือหมายความว่าก็มีการเสนอราคาผ่านระบบมีการประกาศมีการติดต่อสื่อสารผ่านตัวระบบจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตอนนั้นเริ่มทำเมื่อปี 58 นะครับก็เริ่มศึกษาแล้วก็ได้เริ่มใช้งานจริงเมื่อปี 58 นะครับก็
คือ 58 นี่เริ่มมี e-bidding ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเริ่มใช้งาน
e-bidding ปี 58 ปัจจุบันปี 64
ครับ
ก็หลายปีนะท่านผอ.ฮะคือช่วงแล้วไทม์ไลน์ตั้งแต่ปี
หลายปี
58 ถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีการพัฒนาลักษณะไหนฮะ
ก็จริงๆหลายๆคนก็จะพบว่า e-bidding เมื่อเวอร์ชันแรกที่เกิดเมื่อปี 58 เนี่ยกับปัจจุบันเนี่ย หน้าตาอาจจะหรือขั้นตอนอาจจะมีวิวัฒนาการที่แตกต่างออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่เราทำก็คือหลายคนคงได้ยินพรบจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ ปี 60
นะครับปี 60 นะฮะอันนี้ก็เป็นกฎหมายหลักหลังจากเมื่อปี
ครับ
58 เราก็ได้นำ e-bidding นะครับไปบรรจุเป็นส่วนหนึ่งนะฮะซึ่งอยู่ในพรบจัดซื้อจ้างแล้วก็ลงรายละเอียดลงในระเบียบ จัดซื้อจ้างนะครับของกระทรวงคลังในปี5ปี
ครับ
60 เนี่ยก็ลงรายละเอียดลงไปในกฎหมายซึ่งภาพรวมก็ทำให้เกิดภาพหนึ่งเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าถ้าท่านเป็นหน่วยงานของรัฐหรือถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการเมื่อจะไปติดต่อทำการเสนอราคากับผู้ประกอบการกับหน่วยงานของรัฐของในภาพรวมทั้งหมดจะพบว่ามีวิธีที่เหมือนกัน
อ่า
นะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นพรบจัดซื้อจ้างก็จะเกิด ความเป็นเอกภาพในแง่ของการดำเนินการว่าจะไม่มีความถ้าสมัยก่อนจะมีกฎหมายที่แตกต่างกันบ้างมีวิธีการที่แตกต่างกันบ้าง
อ่า ฮะครับ
วิธีการก็คือปัจจุบันนี้ e-bidding e-market ก็เป็นวิธีหลักที่หน่วยงานของรัฐทุกประเภทนะครับใช้เป็นในการจ้างทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ขยับมา นะครับ
e-bidding นี่เฟสไหนแล้วครับเฟสปัจจุบันนี้
e-bidding เป็นเฟสที่4 นะครับ
เฟสที่ 4
ก็จริงๆไล่เรียงมาคือตัวพรบเนี่ยถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญจุดหนึ่งเพราะว่า
พรบปี 60 คือเมื่อสักครู่นี้ปี
60 ฮะ
58 นี่มี e-bidding ถูกไหมฮะ
ครับ
e-bidding เกิดได้2 ปีมีพรบจัดซื้อจัดจ้างฉบับใหม่ขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
60 ถึงปัจจุบัน 4 ปี
ครับ
มีความเปลี่ยนแปลงเรื่องของการพัฒนาระบบการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ
ครับ
เมื่อปีที่แล้วมีการทำ LG ใช่ไหมฮะอันนี้คืออะไรนะอธิบายนิดนึงครับ
ครับ ครับจริงๆคนมักจะเรียกว่า LG เนี่ยหรือบางคนอาจจะเรียกว่า หลักประกันการเสนอราคาของธนาคาร
ครับ
หรือมักจะเรียกบางคนเรียก bank guarantee อาจจะชื่อคุ้นกว่า bank guarantee เนี่ย ปกติแล้ว bank guarantee เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการซื้อจ้างภาครัฐก็คือถ้าผู้ประกอบการต้องการการเสนอราคาด้วยวิธี e-bidding เนี่ยนะครับวงเงิน5
ครับ
ล้านบาทขึ้นไปเขาต้องมีการยื่นหลักประกันหรือหลายคนเรียกหลักประกันซอง ในเอกสารจะเรียกหลักประกันการเสนอราคา ก็ หลักประกันเนี่ยครับปกติแล้วก็จะธนาคารก็จะเป็นผู้ออกให้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ออกได้พันธบัตรต่างๆพวกนี้
โอเคเอาละครับท่านผู้ชมเราก็ทราบความเป็นมาของระบบ e-GP กันพอสมควรแล้ว e-GP เนี่ยเกิดขึ้นปี 53 แต่ว่าระบบเรื่องของการจัดซื้อจ้างมาอยู่ที่กรมบัญชีกลางเมื่อปี 48 ปี
ครับ
48 มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการจัดซื้อจ้างมาอยู่ที่กรมบัญชีกลาง
ครับ
ปี 53 เรื่องพัฒนาระบบ
53
e-GP
ครับ
ปี 58 พัฒนาระบบ e-bidding จนถึงปัจจุบันนะครับเราเห็นไทม์ไลน์การเติบโตของระบบการจัดซื้อจัดจ้างเรามีความเติบโตในเรื่องของการพัฒนาระบบมาอย่างไรบ้างแต่ตอนนี้เราจะมาเข้าสู่เรื่องของระบบ ส่วนหนึ่งเป็นฟังก์ชันเป็นระบบย่อยระบบหนึ่งของระบบ e-GP ซึ่งเป็นระบบที่สำคัญ ในเรื่องของการที่จะเตรียมข้อมูลต่างๆเข้าสู่การจัดซื้อจัดจ้างนะครับเราจะคุยกันในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ e-Catalog
ครับ
แต่ว่าในการพูดคุยถึง e-Catalog เนี่ยเราก็ต้องพูดในเรื่องของ e-market กันสักนิดนึงก่อนอยากให้ผอ.ช่วยอธิบายนิดนึงครับ e-market กับ e-Catalog มีความสัมพันธ์กันยังไงครับ
ครับก็อย่างที่ผมเล่าเท้าความว่าจริงๆตัว e-market เนี่ยมันเกิดเมื่อปี 58 นะครับก็คือเป็นเรื่องของการพยายาม ปรับปรุงขั้นตอนการซื้อจ้างนะครับให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ตัว e-market เนี่ยครับหรือถ้าชื่อภาษาไทยเรียกว่าระบบวิธีการตลาดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ตลาดอิเล็กทรอนิกส์ครับ
หรือว่าจะเรียกสั้นๆว่า e-market เนี่ยจริงๆเป็นวิธี ที่ใช้สำหรับวงเงินนะครับเกิน 500,000 บาทนะครับ
เกิน 500,000 บาทครับ
แล้วก็ใช้กับสินค้าที่ไม่ซับซ้อนนะครับซึ่งกรมบัญชีกลางปัจจุบันนี้ก็จะมีการประกาศเอาไว้ว่าสินค้าที่ไม่ซับซ้อนมีด้วยกัน76สินค้า ซึ่งนั่นหมายความใน76สินค้าเหล่านี้ครับถ้าตัว ผู้หน่วยงานนะครับมีการซื้อสินค้าเหล่านี้แล้ววงเงินเกิน 500,000 ก็ต้องใช้วิธี e-market
อืม
เพราะฉะนั้น e-market ถือเป็นวิธีหนึ่งแหละที่ เป็นวิธีหลักที่ใช้ในการ แข่งขันให้ผู้ประกอบการสามารถแข่งขันกันได้นะครับตะกี้เราเติมนิดนึงว่าตัว e-market ก็จะเป็นขั้นตอนที่ให้ผู้ประกอบการสามารถเสิร์ฟผ่านออนไลน์ได้
ครับ
แต่วิธีการที่จะให้ผู้ประกอบการใส่สินค้าตนเองในระบบเนี่ยครับก็จะคือชื่อระบบ e-catalog
นิดนึงครับผอ.เมื่อสักครู่นี้ผอ.พูดถึงเรื่องของการจัดซื้อจ้างถ้าวงเงินเกิน 500,000 บาทจะใช้ระบบ
ครับ
e-market แล้วถ้าเกิดเป็นการจัดซื้อจ้างที่ต่ำกว่าฮะวงเงินต่ำกว่าไม่ถึง 500,000 บาทเราสามารถใช้ e-market ได้ไหม
ครับก็จริงๆแล้ว e-market เนี่ยถ้าไป ถือถ้าชื่อเป็นทางการก็ถือว่าวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป
ประกาศอ่ะครับครับ
ประกาศเชิญชวนทั่วไปถือเป็นวิธีหลักนะครับแล้วก็เป็นวิธีที่มาตรฐานสูงที่สุดนะฮะในพรบจัดซื้อจ้างนั่นหมายความว่าไม่ว่าทุกวงเงิน ด้วยวิธีการอย่างใดนะครับก็คือถ้าเข้าข่ายเป็น76สินค้าก็สามารถซื้อด้วยการ e-market ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ก็คือไม่ว่าจะ คือถ้าตามหลักเกณฑ์เนี่ย500,000ขึ้นไปต้องใช้บังคับใช้แล้วแต่ถ้าต่ำกว่าก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่เพราะถือว่ามาตรฐานสูงกว่านะครับ
ครับโอเคครับในส่วนของ e-Catalog กับ e-Market ก็ทราบเรื่องของความสัมพันธ์กันละ
ครับ ครับ ครับ
นี้เราจะพูดถึงว่าในกรณีที่ผู้ประกอบการนะครับถ้าเกิดเขาจะจัดมาลงทะเบียนในระบบ e-Catalog เนี่ยเขาต้องมีขั้นตอนวิธีการยังไงครับ
ครับ คือจริงๆแล้วก็อย่างที่ผมพยายามสื่อสารว่าจริงๆในตัว e-Catalog เนี่ยเป็นระบบที่ตัวผู้ประกอบการเนี่ยเขาไว้ใช้ในการลงสินค้าในระบบนะครับซึ่งตัวระบบ e-Catalog เนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าในการทำงานเนี่ยถ้าใครจริงๆก็จะมีคู่มือให้ บอกวิธีการอยู่แล้วรวมทั้งมี YouTube ต่างๆช่วยดูแลอยู่แล้วแต่ว่าถ้าอธิบายง่ายๆคือในการทำระบบ e-Catalog เนี่ยครับจริงๆมันก็ ง่ายๆก็ไม่มีอะไรก็คือหลักการคือต้องลงทะเบียนก่อนนะครับก็ผู้การก็หลายคนก็จะคุ้นเคยการลงทะเบียนอยู่แล้วเวลายื่นเสนอราคาต่างๆก็ต้องลงทะเบียน
อืมครับ คือลงทะเบียนหน้าเว็บไซต์
ใช่ครับเว็บไซต์นะครับแล้วก็ลงทะเบียนใน
ครับ
e-GP นี่แหละเพื่อได้ username password เพื่อทำงานในระบบเนี่ยครับปกติก็ยื่นเสนอออนไลน์นี่แหละก็คือลงทะเบียนออนไลน์มา
คือเป็นลงทะเบียนเสร็จใช้ได้คือทั้งระบบเลยใช่ไหมทั้งทุกครับ
ใช่ครับใช่ครับ ซึ่งการลงทะเบียนแบบนี้ไม่ได้ใช้เฉพาะ e-market อย่างเดียวใครจะเสนอราคาใน e-bidding นะครับรวมทั้งเวลา จะได้อยากได้ข้อมูลประกาศต่างๆก็สามารถลงทะเบียนเพื่อได้สิทธิ์เหล่านี้
คือเป็น user password เดียวใช้ทั้งระบบครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกก็ไปลงทะเบียนก่อนถ้ามีอยู่แล้วก็ใช้ username password ที่มีนั่นแหละครับล็อกอินเข้ามาในระบบนะครับแล้วก็ในระบบเนี่ยครับมันก็จะมีหัวข้อเรื่อง e-catalog นะครับก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ไปทำการเพิ่มสินค้า
อืม
การเพิ่มสินค้ามีด้วยกัน3รูปแบบรูปแบบที่1ก็คือท่านก็เอาสินค้าของท่านเนี่ยใส่ไปเลยครับอย่างเช่นมีกระดาษ ก็ใส่สเปคไปเลยว่าขนาดเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับก็ใส่เข้าไป หรือถ้าบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะเป็นสินค้าที่ มีคนขายเยอะอยู่แล้วนะครับก็สามารถดูจากผู้ประกอบการรายอื่นได้แล้วก็นำสินค้าเหล่านั้นมาใส่เป็นสินค้าตนเองได้นะครับก็อาจจะเป็นขายสินค้าประเภทเดียวกันอะไรเงี้ยครับรวมทั้งบางส่วนนะครับกรมบัญชีกลางก็เอาผู้ผลิตนะครับที่มีขายสินค้าเหล่านี้มาใส่ไว้ในระบบให้นะครับท่านก็สามารถไปเลือกสินค้าจากผู้ผลิตได้เพื่อเป็นสินค้าของตนเอง
ในเรื่องของการจะเข้ามาลงทะเบียนใน
ครับ
e-Catalog ใครก็เข้ามาได้
ครับ
มีสเปคเฉพาะไหมว่าคุณสมบัติที่สำคัญที่กำหนดว่าใครบ้างที่จะเข้ามาลงทะเบียนได้
จริงๆแล้วเรื่องการลงสินค้าของตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยเราเปิดกว้างเลยครับก็คือถ้าอยู่ในข่ายสินค้าที่เรากำหนดเอาไว้ครับ
ฮะ
ผู้ประกอบการสามารถใส่สินค้าเข้าไปในระบบได้เลย
คำว่ากำหนดเอาไว้คือ76 รายการ
76 สินค้าใช่ครับ
ตัวอย่างสัก 2-3 รายการได้ไหมฮะมีอะไรบ้าง
ก็อย่างที่ฮิตกันนะที่ซื้อกันมาอย่างเช่น ตลับหมึกนะฮะ
ตลับหมึกอันนี้ส่วนรายการทุกส่วนต้องใช้ครับ
นะครับ กระดาษถ่ายเอกสาร
โอ้อันนี้แน่นอนใช้ทุกหน่วยงานต้องใช้อ่ะ
อย่างเงี้ย กับเกยก็จะเป็นอุปกรณ์สำนักงานนะครับก็
ครับ ก็คืออุปกรณ์สำนักงานหลักๆจะเป็นประมาณนี้
ใช่ครับก็ ตัวสินค้าเหล่านี้ครับก็จะถูกกำหนดไว้อยู่แล้วล่ะ
ครับ
รายละเอียดก็สามารถดูในเว็บไซต์ได้ก็จะมีการรวบรวมไว้ให้แล้วว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับซึ่งสินค้าเหล่านี้ครับก็นั่นหมายความว่าตัวผู้ประกอบการที่ขายสินค้า76 สินค้าเหล่านี้ก็สามารถไปลงแคตตาล็อกได้หมดเลยนะครับซึ่งในเรื่องนี้ทางกรมบัญชีกลางทำการบ้านไปส่วนหนึ่งแล้วแหละว่าในตัวสเปคต่างๆของแต่ละสินค้าเนี่ยเข้าใจว่ามันจะมีความแตกต่างกันเช่นกระดาษจะดูเรื่องขนาด พอรถยนต์อาจจะดูเรื่อง CC อะไรเงี้ยครับพวกนี้ก็จะมีการทำสำรวจเบื้องต้นไว้นะครับแล้วก็ผู้การก็ไปทำการใส่สินค้าตนเองลงไปนะครับ
โอเคพอคือเท่าที่ฟังมาประมาณ2เรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องของความเป็นมาของ
ครับ
e-market e-catalog มีความสำคัญยังไง กำหนดจำนวนเงินเท่าไหร่ที่ต้องใช้ e-market บ้าง
ครับ
แล้วคุณสมบัติของผู้ประกอบการที่จะมาลงทะเบียน
ครับ
ในระบบ ทีนี้เท่าที่ฟังเนี่ยก็คือแยกเป็น2ส่วนถูกไหมฮะ
ครับ
ฝั่งที่เป็นผู้ประกอบการกับฝั่งที่เป็นส่วนราชการ
ครับ
ผู้ประกอบการก็จะเป็นฝั่งที่ลงทะเบียนต้องลงทะเบียนใน e-catalog
ครับ
ใช่ไหมฮะฝั่งผู้ที่เป็นส่วนราชการก็จะเป็นลักษณะของการจัดการในเรื่องของ e-market ในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ ครับ
ทีนี้ผมขอถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าในฝั่งของผู้ประกอบการในการที่จะลงทะเบียนเนี่ยเขามีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าเมื่อผู้ประกอบการได้ทำการลงทะเบียนนะครับแล้วก็ล็อกอินเข้ามาในระบบนะครับ
ลงทะเบียนใน e-GP ครับ
เมื่อล็อกอินไปแล้วเนี่ยจะมีเมนูนึงขึ้นมาให้นะครับเป็นเมนูที่เรื่องการบันทึกสินค้าใน e-Catalog ซึ่งการบันทึกสินค้า e-Catalog แบบนี้ครับมันก็จะมี รายละเอียดขึ้นมาให้ท่านก็ต้องระบุสินค้าก่อนว่าสินค้าที่ท่านขายนะครับเป็นสินค้าอะไรยกตัวอย่างเช่นใน70สินค้าเช่นกระดาษก็ระบุไปว่าเป็นกระดาษ ระบบมันก็จะทำการ โหลดสเปคนะครับที่กระดาษที่จำเป็นต้องบันทึกในระบบขึ้นมาให้ท่านก็บันทึกตามสินค้าที่ท่านต้องการเลยนะครับตะกี้ที่ผมเรียนว่ามี3รูปแบบก็คือบันทึกเองเลยตั้งแต่นับหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้นเลยหรืออาจจะไปดูผู้ประกอบการที่ข้างเคียงที่ขายสินค้าประเภทเดียวกันหรืออาจจะมีบางส่วนที่มีผู้ผลิตกำหนดไว้อยู่แล้วก็เอาสินค้าเหล่านี้มาใส่ไว้ในระบบนะครับ
ทีนี้กระบวนการที่ผู้ประกอบการบันทึกข้อมูลในระบบ e-Catalog แล้ว
ครับ
พอบันทึกเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยในส่วนของระบบมันจะประมวลผลข้อมูลยังไงบ้างครับเพื่อจะให้เห็นว่าข้อมูลที่เขาบันทึกเข้ามาแล้วเขาจะมาอยู่ในระบบของ e-GP แล้ว
คือผมเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆทุกๆปีเนี่ย เราก็เองก็เข้าใจว่าเราก็เป็นการสำรวจเบื้องต้นนะครับว่าตัวผู้ประกอบการเองนะครับว่าในสินค้าเหล่านี้เราอาจจะไม่รู้ไม่ครบทั้งหมดนะครับปกติทุกปีเราก็จะมีการส่วนหนึ่งคือพยายามหาสินค้าที่เพิ่มเข้ามาในระบบตัว e-Catalog นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการอัปเดตตัวสินค้าหรือสเปคที่เรามีอยู่นะครับอย่างในปีนี้เราก็มีการกำหนดทั้งหมด35สินค้านะครับที่กำหนดให้ผู้ประกอบการได้ทำการเพิ่มข้อมูลเข้ามาในระบบนะครับซึ่งเข้าใจว่าเราก็จะเป็นกระบวนการหนึ่งแหละที่ช่วงใกล้ๆสิ้นปีงบประมาณเพื่อเตรียมตัวเพื่อในปีงบประมาณถัดไปที่หน่วยงานจะซื้อ
อือฮึ
นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเป็นผู้ประกอบการเองขายในสินค้าเหล่านี้ท่านก็สามารถมาบันทึกในระบบนะครับซึ่งเมื่อตามกำหนดเอาไว้คือวันที่6สิงหา
อ่า
นะครับก็จะเป็นวันที่เราจะนำข้อมูลที่ท่านบันทึกไว้นะครับมาประมวลผลแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านี้ครับไป กำหนดเป็นสเปคนะฮะเข้าใจว่าไม่ได้ทุกสินค้าที่ท่านใส่ใน e-Catalog จะถูกกำหนดให้ซื้อด้วยวิธีการ e-market เราก็จะดูสินค้าที่มีการแข่งขันได้ ซึ่งเหล่านี้ครับเราก็เอาข้อมูลที่มีเนี่ยนะครับที่ซึ่งขออนุญาตเชิญชวนก็คือให้ก่อนวันที่ 6 สิงหาเนี่ย35 สินค้าเนี่ยนะครับมาบันทึกในระบบนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ครับเราก็จะทำการประมวลผลนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าในต้นปีงบประมาณถัดไป ซึ่งจะอยู่ช่วงใกล้สิ้นปีงบประมาณปีงบประมาณหน้าเราก็จะมีการประกาศสินค้าที่ซื้อใน e-market โดยใช้พื้นฐานข้อมูลที่ท่านบันทึกลงไป
คือผอ.กำลังหมายความในส่วนของฝั่งผู้ประกอบการเนี่ยในการบันทึกข้อมูลในระบบ
ครับ
e-Catalog เนี่ยคือเขาสามารถจะบันทึกข้อมูลเข้ามาได้ถูกไหมฮะแต่ลักษณะของการที่บันทึกเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่บันทึกเข้ามาทั้งหมดจะถูกประมวลผลก่อนสินค้าที่บันทึกเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะเข้าในร่วมในการ
ครับ ครับ
ที่กำหนดไว้ได้หรือเปล่า
ครับ
แล้วหลังจากที่พอมีการพิจารณาจะมีการประกาศยังไงเขาถึงจะรู้ว่าสินค้าที่เขาบันทึกเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมในรายการในของ e-market ได้ไหม
จริงๆ สามารถติดตามในเว็บไซต์ www.gprocurement.go.th ได้เลยนะครับ เราก็จะมีการประกาศสินค้าและสเปคนะฮะ ซึ่งปัจจุบันก็มี 700 กว่าสเปคนะฮะที่เรากำหนดว่าให้ซื้อด้วยวิธีการ e-market
700 กว่าสเปค
ใช่ครับ
ใน ตอนแรกมี70เท่าไหร่นะฮะ
76 สินค้า
76 สินค้า
นะครับ
แล้วที่คีย์เพิ่มเข้ามาอีก30 35
ครับ จริงๆ ต้องขออนุญาตเรียนว่าใน 35 สินค้าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ใน 76 สินค้าเดิมนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นสินค้าใหม่ที่เราเพิ่มเข้ามา แต่สเปคเนี่ยเป็นเรื่องที่เราสนใจ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนแต่ต้นว่าในการซื้อของหน่วยงานเนี่ยหน่วยงานข้อจุดเด่นของการทำ e-market เนี่ยคือเราพยายามให้เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งตัวเองผู้ประกอบการก็ได้มีระบบ e-catalog ใช้ใช่ไหมครับ แล้วก็รวมทั้งใช้ในการเสนอราคาด้วยนะครับ แต่ในฝั่งของหน่วยงานเนี่ยในการซื้อสินค้านะครับก็ต้องมีสเปคเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็เข้าไปดูแลตัวหน่วยงานด้วยในเรื่องการกำหนดสเปค เพราะฉะนั้นในการฝั่ง e-market ของฝั่งตัวหน่วยงานรัฐเนี่ยเรากำหนดไม่ใช่แค่ตัวประเภทของสินค้า เราลงลึกในสเปคด้วยว่าสเปคที่เขาสามารถซื้อได้เป็นอะไรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ทีนี้ผมขออนุญาตถามแทนท่านผู้ประกอบการคือตอนนี้ผมเข้าใจว่ามีผู้ประกอบการ2ส่วน
ครับ
ส่วนแรกคือผู้ประกอบการเก่า
ครับ
ที่เคยบันทึกข้อมูลเข้ามาในระบบแล้ว กับอีกส่วนหนึ่งคือผู้ประกอบการรายใหม่ที่ยังไม่เคยบันทึกเลยเนี่ย
ครับ
ในส่วนของผู้ประกอบการรายใหม่อยากให้แนะนำนิดนึงว่าเขาต้องเตรียมตัวยังไงครับที่จะเข้ามาบันทึกข้อมูลในระบบ e-Catalog
ครับก็จริงๆขออนุญาตเรียนว่าจริงๆเรามีหนังสือเวียนนะครับก็คือกำหนดเรื่องสินค้านะครับทั้งหมด35 สินค้าที่ สามารถ ท่านมาอัปเดตตัวข้อมูลเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ในการของการกำหนดเรื่องสเปคของสินค้าที่ซื้อใน e-market มากขึ้นนะครับ ในกระบวนการในการทำงานเข้าใจว่าเรามีคู่มือ ซึ่งเบื้องต้นผมได้อธิบายว่าจะมีการลงทะเบียน ซึ่งจริงๆแล้วคงไม่ยาก วันนี้เราก็มี YouTube ให้
มีที่ไหนบ้างครับผอ.
ครับก็จริง
คู่มือต่างๆที่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้
ครับเข้าใจว่าก็คงในส่วนหนึ่งก็คือถ้าเข้าไปใน www.gprocurement.go.th นะครับมันจะมีเรื่องของตัวคู่มือนะครับส่วนหนึ่งที่สามารถไปดูไปศึกษาได้วิธีการลงอย่างไร
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเรามีทำ YouTube นะฮะ นะครับเราก็จะมีรายละเอียดตรงนี้เข้ามาให้ ซึ่งเข้าใจเดี๋ยวคงจะมีขึ้น QR code ให้
เดี๋ยวจะไปขึ้ นให้ด้านล่างของหน้าจอตรงนี้นะครับโอเคครับ
นะครับ ใช่ใช่ก็ประมาณนี้ก็คือรวมทั้งถ้าผู้ประกอบการเองนะครับก็เกิดเข้าใจว่าอาจจะลงแล้ว อาจจะไม่คุ้นเคยอาจจะมีความไม่ถนัดในช่วงแรกในการลงเราเข้าใจว่าเรามีตัวให้สามารถติดต่อได้ก็มีอยู่2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่1ก็คือเรามีอีเมลนะครับก็สามารถ ส่งอีเมลเข้ามาได้รวมทั้ง
อีเมลจะขึ้นให้ที่หน้าจอเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับนะครับ
ดูได้เลยครับ
ก็จะมีอีเมลนะครับที่สามารถติดต่อได้อีกส่วนหนึ่งก็คือเรา เพิ่งเริ่มใช้เมื่อต้นปีนี้เองนะครับก็คือเป็นระบบ Live Chat นะครับก็คือสามารถแชทผ่านตัว หน้าเว็บของ G-Procurement ได้เลยนะครับ
EGP
EGP ครับ
เป็นแชทบอทใช่ไหมครับ
อาจจะไม่ถึงแชทบอทแต่ก็เบื้องหลังก็จะมีเจ้าที่กรมบัญชีกลางคอยตอบให้นะครับ
อ๋อ แต่สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้แล้วก็มีเจ้าที่คอยตอบคำถามให้ครับ
ใช่ใช่ครับครับ
ท่านผู้ชมเราก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง e-Catalog คิดว่าท่านผู้ชมก็น่าจะมีความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะลงทะเบียนในส่วนของเป็นรายการสินค้าทวนอีกนิดนึงคือในส่วนของการลงทะเบียนตรงนี้ครับถึงวันที่เท่าไหร่ฮะสิ้นสุด
ที่ผ่านมา สิ้นสุดวันที่6สิงหา
6 สิงหาคือวันสุดท้ายอันนี้ผมมีคำถาม
ครับ
deadline ของเราคือวันที่6 สิงหาถูกไหมครับถ้าหากมีผู้ประกอบการที่เขาลงไม่ทัน
ครับ
เขามาเห็นหนังสือเวียนแบบโอ้เพิ่งเห็นหนังสือเพิ่งรู้ข่าวว่าจะมีการลงข้อมูลเพิ่มเติมใน e-Catalog เขามาลงหลังวันที่6 สิงหาแล้วตอนนี้เขาจะมีผลยังไงกับเขา
จริงๆขออนุญาตเรียนว่า ในว449ที่ผมได้อนุญาตเรียนไปแล้วว่านะครับก็คือเป็นวที่กำหนดให้ตัวผู้ประกอบการเชิญชวนให้ผู้ประกอบการเข้ามาทำการ ใส่ข้อมูลในระบบเนี่ยครับก็คือจริงๆขออนุญาตให้เป็นวันที่6สิงหาเพราะเข้าใจว่าในช่วงสิ้นปีมาเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาที่ต้องประมวลผลนะครับก็ ขออนุญาตเชิญชวนว่าให้อยู่ภายใต้วันที่6สิงหา
ทีนี้คือประเด็นก็คือว่าพยายามให้คีย์ข้อมูลภายในวันที่6 สิงหานะครับทีนี้ประโยชน์ที่คีย์คือภายในวัน6
ครับ
สิงหาเนี่ยเขาจะประโยชน์ยังไง
ครับ ก็จริงอย่างที่เรียนว่าก็คือ เราก็จะใช้ข้อมูลของท่านเนี่ยแหละครับก็ที่คีย์เข้ามาในระบบเนี่ยครับเป็นข้อมูลที่ใช้ในการตัดสินใจว่าในการซื้อสินค้าด้วยวิธีการ e-market นะครับว่าควรจะกำหนดสินค้าอะไรกำหนดสเปคอะไรนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่นำไปสู่การซื้อในอนาคต รวมทั้งในสินค้าที่ท่านกรอกเอาไว้แล้วเนี่ยครับ ผลพลอยได้อีกส่วนหนึ่งก็คือเมื่อถ้ากรมบัญชีกลางประกาศสินค้าเหล่านั้นเป็นสินค้าใน e-market แล้วเมื่อหน่วยงานนะครับมีการซื้อในสินค้าที่ตรงกับท่านระบบจะทำการส่งประกาศเหล่านี้ไปให้ท่านโดยอัตโนมัติเลยนะครับก็คือท่านไม่ต้องมานั่ง
ระบบหมายความว่าระบบ EGP
ระบบ EGP ครับ
จะส่งประกาศไปที่
อีเมล ที่ท่านลงทะเบียนก็จะส่งไปให้โดยอัตโนมัติถ้าไม่ต้องไปนั่งรับเอกสารซื้อเอกสารเลยก็จะสามารถทำการเข้าสู่การกระบวนการเสนอราคาได้เลยนะครับ
ครับ อ๋อโอเคนี่เป็นประโยชน์อย่างมากนะผอ.
ครับ
คือถ้าผมเป็นผู้ประกอบการเนี่ย ผมต้องรีบเข้ามายื่นละ
ครับ
ไม่ใช่เสียโอกาสนะครับ
ใช่อันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับก็เข้าใจว่าผู้ประกอบการเองก็เป็นโอกาสหนึ่งที่สามารถทำให้เรามีโอกาสในเข้าสู่การจัดซื้อจ้างภาครัฐได้นะครับ
ครับ ผมอยากทราบนิดหนึ่งว่าตอนนี้มีผู้ประกอบการสักกี่รายแล้วฮะในภาพรวมทั้งหมดเลยของจำนวนที่เข้ามาอยู่ในระบบผลิตเนี่ยฮะ
ครับ ต้องขออนุญาตเรียนว่าจริงๆตัวผู้ประกอบการเองเขาเข้ามาค่อนข้างมากนะครับ ก็อย่าง76สินค้าจริงๆแล้วคงไม่ได้76ผู้ประกอบการ
ครับ
ก็มีหลายร้อยเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เข้าใจว่า 200-300 ผู้ประกอบการที่เข้ามาในการ ลงข้อมูลในระบบอย่างนี้นะครับก็ซึ่งก็เข้าใจว่ากระบวนการแบบนี้เราพยายามส่งเสริมนะก็เข้าใจว่าถ้าท่านเคยสัมผัสกับวิธีอื่นๆก็จะพบว่าผู้ประกอบการเองก็จะมีภาระต้องมีรายละเอียดต่างๆที่ต้องมาทำในระบบหรือทั้งในตัวที่ต้องยื่นกับส่วนราชการนะครับแต่ e-market เนี่ยถ้าผู้ประกอบการได้ลองมาสัมผัสนะครับผมเข้าใจว่าจะพบว่ามันมีขั้นตอนที่จริงๆแล้วกระดาษที่เราเคยคุ้นๆกันก็แทบจะไม่ได้ต้องใช้เลยหนังสือรับรองต่างๆก็จะหายไปทั้งหมดก็ใช้ e-Catalog กับตัวการยื่นเสนอราคาผ่านระบบเท่านั้นเองนะครับ
ผม มองเห็นประโยชน์หลายๆอย่างนะผอ.
ครับ
คืออย่างแรกเนี่ยในการยื่น จัดซื้อจัดจ้างกับภาครัฐนะครับในเรื่องของเอกสารต่างๆจะลดไปมากคือ
ครับ
เราไม่ต้องไปเตรียมเอกสารที่เป็นปึ้งๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วคือใช้ในระบบ
ครับ
e-Catalog ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
ในช่วงท้ายของรายการครับผอ.ในส่วนของ e-Catalog e-Market เนี่ยผอ.อยากฝากอะไรไหมครับ
ก็จริงๆขออนุญาตเชิญชวนจริงๆว่าเข้าใจว่า6 สิงหาเป็นช่วงเวลาที่ทุกๆปีนะเราก็ให้ความสำคัญกับส่วนนี้นะครับถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการที่ขายใน70สินค้าผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านไม่ควรพลาด แล้วท่านก็ ช่วงเวลานี้ครับก็จริงอย่างที่ผมเรียนว่าก็ไม่ได้มีขั้นตอนรายละเอียดมากมายถ้าท่านได้ลองสัมผัสการทำสินค้าใน e-Catalog ก็จะพบว่าไม่ได้มีขั้นตอนมากมายก็คือการบันทึกสินค้าลงในระบบท่านเองแหละก็คือเหมือนที่เราคุ้นๆอาจจะไปเคยทำผ่านพวกเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆพวกนี้ครับอันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ท่านจะมีโอกาสในการกำหนดสินค้าที่ใช้ในการซื้อในตัววิธี e-market ในอนาคตต่อไปก็ขออนุญาตเชิญชวนว่าใน6 สิงหาก็อยากให้ลงมาลงสินค้ากันให้มากๆนะครับเพื่อเราจะได้มีข้อมูลที่สมบูรณ์เพื่อทำสินค้าใน e-market ต่อไปนะครับ
ครับ 6 สิงหาครับท่านผู้ชมที่เป็นผู้ประกอบการนะครับที่มีคุณสมบัติในการที่จะยื่น รายละเอียดสินค้าเข้ามาในระบบ e-Catalog ครับเราก็ทราบถึงเรื่องระบบ e-GP ในภาพรวมนะครับแล้วก็เรื่อง e-Catalog e-Market กันแล้วก็พูดกันไปใน รายละเอียดของการบันทึกรายการสินค้าในระบบ e-Catalog กันแล้วแต่ก่อนที่เราจะจบรายการครับผอ.ผมอยากถามเพิ่มเติมในเรื่องของความคืบหน้าหรือว่าแนวโน้มที่จะพัฒนาระบบ e-GP ไปสู่โลกอนาคตครับผมใช้คำนี้ได้ไหมฮะโลกอนาคต คืออยากรู้ว่าอนาคตของ e-GP เนี่ยมันจะมีลักษณะแบบไหนครับมันจะว้าวใช้งานได้ดีขนาดไหนแบบนิดนึงครับผอ.
ครับ ครับก็จริงๆตั้งแต่การพัฒนาระบบ e-GP มาเราก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเข้าใจว่า อย่างในช่วงถัดๆไปเนี่ยครับเราก็เข้าใจว่าในส่วนของเทคโนโลยีเราก็พยายามจะเลือก เอาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่คิดว่ามีประสิทธิภาพเข้ามา ใช้ในการจะซื้อจ้างอย่างเช่นเรื่องของตัวบล็อกเชนที่ผมกล่าวเมื่อตอนต้นนะครับก็เข้าใจว่าตอนนี้ ในแง่ของการหนังสือค้ำประกันต่างๆพวกนี้ครับเราก็อาจจะยังไม่ได้ให้บริการครบทุกแบงค์นะครับปีนี้ก็ตั้งเป้าว่าเดี๋ยวจะขยายให้เข้าครบทุกธนาคารที่ให้บริการนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างเช่นหนังสือรับรองสินเชื่อนะครับปัจจุบันนี้ก็มี1แบงค์ที่ให้บริการเรื่องของหนังสือรับรองสินเชื่อที่เป็นบล็อกเชนนะครับก็ปีนี้เราก็พยายามจะขยายให้แบงค์มากยิ่งขึ้นนะครับ ในแง่ของการมาเสริมประสิทธิภาพหรือการปรับปรุงขั้นตอนเข้าใจว่าตัวผู้ประกอบการเองนะฮะเข้าใจว่าเวลายื่นเสนอราคาก็หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเอกสารเยอะนะครับรวมทั้งต้องมีรายละเอียดที่ต้องมานั่งไล่ดูกันนะต้องมีความชำนาญต้องมีการ การเตรียมตัวที่ค่อนข้างนานนะครับเราก็พยายามปรับปรุงตรงส่วนนี้นะครับก็เป็นจุดที่เราพยายามจะปรับปรุงอย่างเช่นเรื่องเอกสารต่างๆก็จะเปลี่ยนวิธีการโดยการใช้การเชื่อมโยงนะฮะอย่างเช่นหนังสือรับรองที่จะใช้กันทุกโครงการนี่แหละก็ใช้การเชื่อมโยงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งก็จะช่วยลดเอกสารที่ต้องจัดเตรียมอย่างเงี้ยก็จะเป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพให้ ตัวผู้ประกอบการเองทั้งทางส่วนราชการเองนะครับมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ
โอเคครับ สุดยอดมากเลยครับผอ.ท่านผู้ชมครับในส่วนของแนวโน้มของระบบ e-GP นะครับที่ผมใช้คำว่าแนวโน้มในอนาคตนะฮะ
ครับ
ว่ารูปแบบระบบ e-GP ของเราจะพัฒนาไปในทิศทางไหนบ้าง
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นชัดเจนคือเรื่องของเอกสาร
ครับ
paperless แน่นอนใช่ไหมครับ
ครับ
ในเรื่องของการยื่นเอกสารต่างๆเข้ามาในระบบการจัดซื้อจัดจ้างต่อไปนี้ในอนาคตนะต้องบอกว่าอนาคต
ครับ
จะไม่มีกระดาษเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นลักษณะการใช้แค่เลขทะเบียนการค้าหรือเลขประจำตัวผู้เสียภาษีก็สามารถที่จะยื่นจัดซื้อจัดจ้างในระบบ e-GP ได้แล้วนะครับโอเควันนี้เราพูดคุยกัน ทุกๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง e-GP และเจาะลึกในเรื่องของ e-Catalog e-Market กันไปครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับโอครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการครับ สำหรับท่านผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะนะครับอยากให้ทางรายการนำเสนอเรื่องราวดีๆในหัวข้อใดนะครับก็สามารถเขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้ผ่านทาง Facebook นะครับหรือว่า YouTube ของกรมบัญชีกลางครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ